สวัสดีครับ ผมชื่อ PAPAN ครับ ผมสงสัยจัง แล้วของที่ไม่ใช้แล้วอ่ะ จะต้องเป็นขยะเท่านั้นเหรอครับ มีของอะไรที่ไม่ใช้แล้ว เอามาใช้ซ้ำได้บ้างนะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก้าวไปไวจริงๆครับ มีสินค้าใหม่ผลิตออกมาให้คนใช้สินค้าไอทีที่มากกว่า หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลกได้เลือกมากมาย ใครๆก็อยากได้รุ่นใหม่กัน สินค้าไอทีก็เลยตกรุ่นเร็ว อายุใช้งานก็สั้นลง ทำให้ขยะไอทีหรือที่เขาเรียกกันว่า e-waste เพิ่มสูงขึ้น มีตัวเลขบอกไว้ว่า ในปีที่แล้วอ่ะมีขยะไอทีจากทั่วโลกถึง ห้าสิบ ล้านตัน ในส่วนของประเทศไทย มีขยะไอทีมากกว่า ห้า ล้านชิ้น และยังมีแนวโน้มว่าขยะเหล่านี้จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ถึงร้อยละสิบสองต่อปีครับ แล้วเราจะเอาขยะไอทีเหล่านี้มาใช้ประโยชน์อีกได้หรือเปล่านะ
ที่มาที่ไปของโต๊ะรับแขกเนี่ยครับก็คือเนื่องจากว่าแบบมีการจัดห้องใหม่นะฮะแล้วก็อยากจะได้โต๊ะรับแขกทีนี้ก็คือแบบหาโต๊ะรับแขกที่แบบเหมาะๆไม่ได้นะครับพร้อมๆกับตอนนั้นเนี่ยเราก็แบบมีสั่งเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาแล้วก็มีลังของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเหลืออยู่ ก็เลยคิดว่าดูแล้ว ลักษณะเขาเนี่ยเหมาะที่จะมาใช้ประโยชน์ซ้ำได้ก็เลยเอามาใช้เป็นโต๊ะรับแขก ก็โต๊ะรับแขกที่ทำมาจาก ลังเซิร์ฟเวอร์นะครับเราก็ใช้มาสองปีแล้วนะครับก็ถือว่าสมประโยชน์ คุ้มทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าน้อง PAPAN กำลังประดิษฐ์โต๊ะรับแขกตัวใหม่อยู่นะครับผมก็กำลังจะได้รับโต๊ะรับแขกตัวใหม่จากน้อง PAPAN แล้วล่ะครับ
ผมเห็นพี่วันฉัตรใช้กล่องกระดาษคอมพิวเตอร์เป็นโต๊ะรับแขกมานานแล้วครับ ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าถ้าเราทิ้งกล่องใบนี้ไปมันก็จะกลายเป็นขยะ แต่ถ้าเราเอากล่องมาแปลงร่างนิดหน่อย ก็กลายเป็นโต๊ะรับแขกที่ใครๆก็ทำได้ ว้าว ไอเดียของพี่วันฉัตรทำให้ลดขยะให้โลกได้อีกหนึ่งชิ้นเลยนะครับเนี่ย ดังนั้นขยะก็ไม่ใช่ขยะอีกต่อไป ตั้งแต่นี้ผมขอเรียกขยะไอทีว่า วัสดุไอทีเหลือใช้ก็แล้วกันนะครับ ผมตั้งใจจะลองทำโต๊ะรับแขกจากวัสดุไอทีเหลือใช้ครับ งานเนี้ยผมตั้งใจมาก เพื่อตอบแทนพี่วันฉัตรที่จุดประกายไอเดียเจ๋งๆให้ผม ตอนเนี้ยผมก็กำลังรวบรวมวัสดุไอทีเหลือใช้มาผลิตชิ้นงานอยู่ครับ แต่ผมทำคนเดียวไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ อยากจะชวนพี่ๆมาร่วมแจมด้วยกันนะครับ มาลุ้นกันว่าหน้าตาของโต๊ะรับแขกตัวใหม่ของผมจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆ ผมตั้งใจทำเต็มที่แน่นอนครับ ผมคิดว่าไม่มีขยะไอทีต่อไป แต่พวกเราวัสดุเหล่านั้นกลับมาใช้ใหม่ ใส่ไอเดียลงไป สร้างสรรค์เป็นชิ้นงานใหม่ๆ ผมคิดว่าจะเป็นการช่วยลดขยะและยืดอายุของสินค้าไอทีด้วยนะครับ ถึงตอนนี้คิดว่าพี่ๆอาจจะมีไอเดียนำวัสดุไอทีเหลือใช้มา create เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ซ้ำใคร ผมก็อยากจะชวนพี่ๆ ส่งผลงานมาร่วมประกวดในโครงการ Use Me Again ใส่ความคิดพิชิตขยะ ผู้ชนะเลิศจะได้ไปเที่ยวชมนิทรรศการ หนึ่งร้อย Design ไกลถึงลอนดอนเลยนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกเพศทุกวัย สามารถส่งผลงานเข้ามาประกวดได้นะครับ เปิดรับตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ตอนเนี้ยผมเองก็ซุ่มทำโต๊ะรับแขกจากวัสดุไอทีเหลือใช้อยู่เหมือนกัน ก็อยากจะเห็นผลงานของพี่ๆบ้าง ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับติดตามรายละเอียดโครงการได้ที่